สวัสดีครับ วันนี้เราพามาชมโรงแรมที่ได้ชื่อว่าเป็นโรงแรมที่ใส่ใจในการรักษาสิ่งแวดล้อม ประหยัดพลังงานจนได้รับรางวัลต่างๆในสาขาดังกล่าวมากมาย และที่เราพามาวันนี้ ณ อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ ภูอันนา อีโค่เฮ้าส์ เรามาเริ่มจากที่มาของชื่อกันเลยนะครับ คำว่าภูแปลว่าดินแดน ส่วนคำว่าอันนาแปลว่าข้าว เมื่อรวมกันแล้ว สถานที่แห่งนี้ก็แปลว่าดินแดนแห่งข้าวนั่นเองครับ และแน่นอนตัวแทนแห่งการเปลี่ยนฤดูกาลของรีสอร์ทแห่งนี้ก็คือนาข้าว ซึ่งทางคุณโบเจ้าของโรงแรมได้ตั้งใจให้กิจกรรมที่เกี่ยวกับการปลูกจนถึงการเก็บเกี่ยวข้าวนั้น เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ผู้เข้าพักโรงแรมสามารถเลือกทำได้ครับ หลายๆท่านได้เข้ามาพักแล้วกลับเข้ามาพักอีก เพื่อต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลงของนาข้าวผืนนี้ กิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในรีสอร์ทแห่งนี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ทางคุณโบตั้งใจคิดขึ้นมาเพื่อเป็นกิจกรรมนะครับ แต่เป็นการปลูกจริงและใช้งานจริงในรีสอร์ทครับ ในส่วนของงานสถาปัตยกรรมครับ ตัวผนังของอาคารทำมาจากอิฐประสานครับ เป็นผลิตภัณฑ์ของหมู่บ้าน บ้านดินดงดำ ซึ่งเป็นการสร้างเสน่ห์ให้กับตัวรีสอร์ทด้วยการส่งเสริมวัสดุที่ผลิตจากท้องถิ่นอำเภอฮอดด้วยครับ ในส่วนของห้องพัก รีสอร์ทแห่งนี้มีห้องพักแค่ แปด ห้องนะครับ แบ่งออกเป็น สี่ แบบ และอาคารมีเพียงอาคารเดียวเป็นอาคาร สอง ชั้นครับ ห้องพักทุกห้องจะเห็นวิวทะเลสาบนะครับ แล้วก็มี background เป็นภูเขาอยู่ไกลๆ และกิจกรรมที่พลาดไม่ได้เลยสำหรับการมาพักที่รีสอร์ทแห่งนี้ ก็คือการพายเรือในทะเลสาบนี่แหละครับ เรียกได้ว่าใกล้ชิดธรรมชาติกันจริงๆ ในส่วนของอาหารเช้า ทางโรงแรมแห่งนี้ไม่ได้ทำอาหารเช้าเองนะครับ แต่เป็นการไปหาซื้อในตลาด เป็นไปตามแนวความคิดของคุณโบ ซึ่งต้องการกระจายรายได้สู่ชุมชนครับ หากเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการมาพักชาร์จพลังให้กับชีวิต มาเที่ยวอุทยานแห่งชาติออบหลวง หรือไม่ว่าจะเป็นสวนสน ผมแนะนำเลยครับที่พักแห่งนี้ ภูอันนา อีโค่เฮ้าส์ เราจะได้พักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติ พร้อมกับการเรียนรู้ด้านการประหยัดพลังงาน รวมถึงเราจะได้เห็นการทำธุรกิจ ซึ่งควบคู่ไปกับการใช้ชีวิตในวิถีชุมชน เพื่อเป็นการสนับสนุนการท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์ แล้วพบกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ